สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ปันหนัง คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง มหาลัยสยองขวัญตอนที่ 2 ตอนลิฟท์แดง เรื่องราวได้ต่อจากตอนที่รถกู้ภัยของหมวย ได้ไปรับร่างผู้เสียชีวิตในมหาลัยแห่งหนึ่ง หมวยที่เอาแต่นั่งคุยโทรศัพท์อยู่ จนพวกพี่ๆอยากรู้ว่าหมวยนั้นคุยกับใครกันแน่ เลยลองถามดู หมวยก็ตอบว่าเธอนั้นคุยกับเพื่อนรักของเธอในระหว่างทางกลับฝนก็ได้ตกลงมาอย่างหนักทำให้เกิดเหตุการณ์บนถนนขึ้น มีหญิงสาวคนหนึ่งได้วิ่งตัดหน้ารถจนเธอล้มลงไปนอนกับพื้น แต่ดีที่รถกู้ภัยของหมวยมาช่วยเอาไว้ได้ทัน เมื่อพวกเขามาถึงที่โรงพยาบาล หลังจากที่พวกพี่ๆได้นำร่างของผู้เสียชีวิตขึ้นไปเก็บ ก็ได้มาถามหาหมวยว่าหมวยนั้นหายไปไหน ลุงขับรถก็บอกว่าเห็นหมวยนั้นเดินคุยโทรศัพท์เข้าไปข้างในตัดภาพมาที่หมวย ขณะที่กำลังคุยโทรศัพท์กับเพื่อนรักของเธออยู่ หมวยก็ได้หันไปเห็นกับนักศึกษาสาว คนที่วิ่งตัดหน้ารถกลางถนนคนนั้น มองมาที่เธอ เธอคนนี้มีชื่อว่านกน้อย นกน้อยก็ได้ขอร้องให้หมวยช่วยอะไรเธอหน่อย แล้วหนังก็ได้เล่าย้อนกลับไป ในวันรับน้องของคณะศิลปศาสตร์ในมหาลัยแห่งหนึ่ง ที่นกน้อยได้เข้าไปเป็นน้องใหม่ในระหว่างที่กำลังร้องเพลงกันอย่างสนุกสนาน ก็มีรุ่นพี่สองคนที่ชื่อว่าเกียกกับเม้ง เขาได้มองไปที่นกน้อยด้วยสายตาแปลกๆ เกียกก็เลยถามเม้งว่าใช่คนนี้หรือเปล่าวะ เม้งนั้นก็ตอบกลับมาว่าใช่ จากนั้นเกียกก็เดินเข้าไปด้วยความโมโห และสั่งให้ทุกคนกลับไปนั่งที่ และสิ่งที่ทำให้เขาโมโหไม่พอใจ มันก็เป็นเพราะว่านกน้อยนั้นเป็นลูกหลานของนายพลที่ส่งทหารมาจัดการกับพวกนักศึกษาในปี 19เกียกได้พยายามพูดถึงเหตุการณ์ครั้งนั้น ที่ปู่ของนกน้อย สั่งทหารมาจัดการกับพวกนักศึกษา นกน้อยก็พยายามอดกลั้นความรู้สึกนี้ไว้ แต่เกียกก็ยังพูดไม่หยุดจนนกน้อยทนไม่ไหว เลยเดินเข้ามาถามเกียกว่า เธอนั้นไปทำอะไรให้ แล้วเธอก็สวดเกียกยับเลย ว่าให้หัดแยกแยะหน่อย พี่เกิดทันแล้วหรอตอนนั้น ที่หนูมาที่นี่ หนูมาเพื่อที่จะเรียนหนังสือ ไม่ได้จะมาทะเลาะกับใครเรื่องประวัติศาสตร์ บางทีพวกรุ่นพี่สมัยนั้นก็อาจไม่ได้ถูกหมดก็ได้ เกียกที่ได้ยินแบบนั้น เขาเลยพานกน้อยมาที่ที่หนึ่ง และสิ่งที่นกน้อยเห็นนั้น มันก็คือลิฟต์สีแดง ซึ่งแต่ก่อนลิฟต์นี้มันไม่ได้เป็นสีแดง แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์ 14 ตุลา ที่พวกทหารได้บุกเข้ามาในมหาลัยแห่งนี้ และได้จัดการกับพวกนักศึกษาที่หลบหนีไปอยู่ในลิฟต์จนเสียชีวิต ต่อมา เมื่อทางมหาลัยได้มีการทำความสะอาดทุกพื้นที่ ไม่เว้นแม้แต่ลิฟต์ตัวนั้น แต่พยายามเช็ดเท่าไหร่ คราบเลือดที่ติดอยู่ มันก็ไม่ยอมออก พวกเขาเลยทำการทาสีลิฟต์ให้เป็นสีแดง จากนั้นเกียกเลยท้าให้นกน้อยเข้าไปในลิฟต์ดู เธอเลยยอมทำตาม แต่เมื่อประตูลิฟต์เปิดออก บรรยากาศภายในนั้น มันก็มืดและน่ากลัวมาก นกน้อยที่เห็นแบบนั้นก็กล้าๆกลัวๆเกียกเลยผลักเธอให้เข้าไปในลิฟต์ หลังจากที่เข้ามา นกน้อยก็เห็นว่าผนังภายในรอบๆเป็นสีแดงสด ไม่เหมือนสีแดงทั่วๆไปที่เธอเคยเห็นมาก่อน เธอเลยรีบกดเปิดประตู แต่เมื่อประตูลิฟต์เปิดออก ข้างนอกกลับไม่มีใครอยู่เลย ซึ่งจริงๆ มันควรจะมีพวกเกียกอยู่ แต่มันกลับมีแต่ความมืดและเงียบ จู่ๆ ก็มีเงาอะไรบางอย่างโผล่ออกมาตรงหน้าลิฟต์ นกน้อยตกใจมาก จนถอยไปชนกับกำแพงของลิฟต์ แต่นั่นก็ทำให้แปลกใจมาก เมื่อแขนของเธอได้เปื้อนกับเลือดที่ไปชนกับผนังเข้า นกน้อยก็เริ่มรู้สึกกลัวขึ้นมา แต่แล้วจู่ๆเลือดในผนังนั้นก็พุ่งออกมาใส่ตัวของเธอ พร้อมกับมีร่างของนักศึกษาสาวคนหนึ่งได้จ้องมองมาที่เธอ นกน้อยก็กรีดร้องออกมาด้วยความกลัว จากนั้นภาพก็ตัดมาที่นกน้อยที่นอนหมดสติอยู่ตรงหน้าลิฟต์ โดยมีเพื่อนๆและรุ่นพี่ยืนอยู่ด้วย เมื่อนกน้อยได้สติขึ้นมา เธอก็ได้เห็นกับนักศึกษาหนุ่มคนหนึ่งที่ยืนจ้องมองเธอโดยสีหน้าแปลกๆภายในห้อง หลังจากที่เกิดเหตุการณ์วันนั้น เธอก็ได้เห็นกับนักศึกษาหนุ่ม คนที่ยืนจ้องมองเธออยู่ในห้องวันนั้น ตามเธอไปทุกๆที่ แม้แต่ในห้องเรียน นักศึกษาหนุ่มคนนั้นก็เอาแต่ยืนจ้องมองมาที่นกน้อยอยู่ตลอด ทำให้นกน้อยเริ่มรู้สึกหวาดกลัว ในระหว่างทางเดินนั้น นกน้อยก็ได้เจอกับพวกรุ่นพี่ เกียร์ก็ได้พูดขอโทษกับเธอ เขารู้สึกผิดที่วันนั้น เขาพูดไม่ดีกับนกน้อยไป เพราะเหตุการณ์วันนั้น พวกคนรุ่นหลังก็ไม่ได้เกี่ยวด้วยสักหน่อย ในระหว่างที่กำลังยืนคุยกันอยู่ นกน้อยก็ได้หันไปเห็นกับเงาของนักศึกษาหนุ่มคนนั้น มองมาที่เธอด้วยสายตาที่น่ากลัว เกียกที่เห็นสีหน้าของนกน้อยที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เลยบอกไปว่านี่ยังกลัวลิฟต์แดงอยู่อีกหรอ ไม่ต้องกลัวหรอกนะ เพราะพรุ่งนี้เขาจะมาลื้อแล้ว หลังจากที่เลิกเรียน เพื่อนๆก็ชวนนกน้อยให้ลงลิฟต์กลับบ้านด้วยกัน แต่นกน้อยนั้นก็ปฏิเสธ เพราะเธอไม่อยากเจอกับเหตุการณ์วันนั้นอีกแล้ว นกน้อยเลยตัดสินใจที่จะเดินลงบันไดไป แต่ทางเดินลงบันไดนั้นปิดไม่ให้ลงแล้ว นกน้อยเลยรีบเดินกลับมาเพื่อที่จะใช้ลิฟต์ตัวนั้น เพราะเธอไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้ว แต่นกน้อยก็หันไปเห็นว่ามีนักศึกษาสองคนที่กำลังจะลงลิฟต์ไป เธอดีใจมาก เลยรีบวิ่งเข้ามาในลิฟต์ แต่จู่ๆนักศึกษาสองคนนั้นก็รีบวิ่งออกจากลิฟต์ไป เพราะดันลืมกระเป๋าเอาไว้ ทำให้นกน้อยต้องอยู่ในลิฟต์เพียงคนเดียว หลังจากที่ประตูปิดไป บรรยากาศภายในลิฟต์ก็เปลี่ยน ผนังของลิฟต์กลับมีคราบเลือดเต็มไปหมด นกน้อยรู้สึกกลัวมาก เมื่อมองไปรอบๆ เธอก็ได้เห็นกับร่างของนักศึกษาที่เสียชีวิตอยู่ภายในลิฟต์นั้น นอนกองอยู่ที่พื้น แต่แล้วก็มีร่างของผีนักศึกษาสาวคนหนึ่งยืนจ้องมองมาที่เธอ พร้อมกับพูดว่า พานุล่ะ พานุอยู่ไหน พูดแบบนี้อยู่ซ้ำๆนกน้อยก็ได้แต่ปฏิเสธเพราะเธอไม่รู้จักกับคนที่ชื่อว่าพานุแต่ผีตัวนั้นก็ยังถามไม่ยอมหยุดทำให้นกน้อยกลัวมากทันใดนั้นเองประตูลิฟต์ก็เปิดออกทำให้นกน้อยรู้สึกแปลกใจมากที่สถานที่ข้างนอกลิฟต์นั้นมันไม่เหมือนเดิมข้าวของเละเทะเต็มไปหมดเมื่อนกน้อยออกมาจากลิฟต์นั้นเธอก็ได้เห็นกับกลุ่มนักศึกษาที่เหมือนว่ากำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่างแล้วเราก็ได้รู้ว่านกน้อยนั้นได้ย้อนกลับมาอยู่ในอดีตตอนที่เกิดเหตุการณ์ 14 ตุลาที่ทหารบุกเข้ามาจัดการกับพวกนักศึกษาทำให้นักศึกษาบางกลุ่มวิ่งหนีเข้ามาหลบอยู่ในลิฟต์และได้มีนักศึกษาหนุ่มคนหนึ่งที่ถูกทหารจัดการต่อหน้าต่อตาของเธอก่อนที่ลิฟต์จะปิดไปก็ทำให้เราได้เห็นหน้าตาของชายหนุ่มที่ถูกยิงคนนั้นเขาชื่อว่าพานุซึ่งเป็นคนคนเดียวกันกับคนที่ชอบปรากฏตัวให้นกน้อยเห็นและหญิงสาวที่อยู่ในลิฟต์นั้นเธอมีชื่อว่าสจีซึ่งสองคนนี้เป็นคู่รักที่เรียนอยู่มหาลัยเดียวกันพวกเขาทั้งสองรักกันมากแต่เมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นพานุก็ได้เสียชีวิตอยู่ตรงหน้าลิฟต์ส่วนสจีที่อยู่ในลิฟต์ก็ถูกพวกทหารจัดการเช่นเดียวกันทำให้พวกเขาทั้งสองต้องแยกจากกันไปจากนั้นภาพก็ตัดมาที่หมวยที่มาส่งนกน้อยอยู่ที่หน้ามหาลัยแห่งหนึ่งนกน้อยได้บอกกับหมวยว่าที่เธอมาที่นี่เพราะเธออยากจะทำให้คู่รักทั้งสองคนได้มาเจอกันอีกครั้งเมื่อนกน้อยเดินเข้าไปข้างในลุงคนขับรถก็พูดขึ้นว่าเด็กคนนี้มันมีอะไรแปลกๆนะเพราะเธอเห็นในสิ่งที่พวกเราไม่สามารถมองเห็นได้ซึ่งคนที่ลุงพูดถึงนั้นก็คือหมวยที่เธอสามารถมองเห็นวิญญาณของคนตายได้และนั่นก็ทำให้เราได้รู้ว่านกน้อยนั้นได้เสียชีวิตไปนานแล้วตั้งแต่ที่เธอวิ่งตัดหน้ารถคันนั้นแต่สิ่งที่เธออยากจะทำหลังจากนี้ก็คือเธออยากจะทำให้คู่รักสองคนนี้ได้มาเจอกันอีกครั้งเมื่อนกน้อยเดินเข้ามาที่มหาลัยเธอก็ได้พาพานุมายืนรออยู่ที่หน้าลิฟต์เมื่อลิฟต์ตัวนั้นเปิดออกพวกเขาทั้งสองก็ได้เจอกันอีกครั้งหลังจากวันนั้นในทุกๆคืนวิญญาณของนกน้อยก็ยังคงเดินวนไปวนมาอยู่ที่เดิมไม่ไปไหนแล้วตอนที่2ก็ตัดจบไปเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวของมหาลัยสยองขวัญตอนที่2นี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะแล้วเจอกันในตอนหน้ากับตอนที่มีชื่อว่าห้องดับจิต